นิทานอีสปเรื่องลากับม้าทหาร ลาตัวหนึ่งแบกสัมภาระอันหนักอึ้งไว้บนหลัง หลีกทางไปเจ้าลาสกปรก ม้าทหารตวาดไล่ด้วยเสียงอันดัง ลาจึงหลีกทางให้พลางเฝ้ามองดูม้าทหารผู้งามสง่าอยู่ในเครื่องประดับเต็มยศอย่างโก้หรูนั้นเยื้องย่างผ่านไป เมื่อย้อนมองดูตนเองแล้วลาก็ได้แต่นึกอิจฉาในลาภยศของม้าทหารแต่ทว่าหลังจากม้าทหารได้รับบาดเจ็บในสนามรบและมิอาจออกสนามได้อีก มันก็ถูกส่งมาทำงานหนักในไร่ในนา ต้องลากเกวียนที่บรรทุกสัมภาระหนักๆ ทุกวันอย่างตรากตรำลามองอดีตม้าทหารอย่างเวทนาและเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่หลงในยศศักดิ์เมื่อตกต่ำแล้วมักโดดเดี่ยวและเจ็บปวดไม่ควรค่าแก่การที่เราจะอิจฉา พุทธภาษิต ความริษยา เป็นเหตุให้โลกพินาศ